เดี๋ยวพี่จะหาตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 4 วันจันทร์หน้า ช่อง 3 เราจะเป็นรายการใหม่เป็นรายการที่จะเปลี่ยนภาพของการดูโทรทัศน์ คือข้อที่ 1เป็นรายการแบบภาษาอีสานเลย
ค่ะ
พูดภาษาอีสานและเป็นรายการสด โดย บักกิติ
<chuckles> บักกิติ
กิตติสิงหาปัดนี่แหละ อยู่ไหนเนี่ย เลขาผมช่วยส่งคลิปมาหน่อยเร็ว ฮะ บักกิติ อาจจะเป็นรายการชื่อตุ้มโฮม
ค่ะ
คือและเราก็มีความเชื่อว่าแม้โซเชียลจะมากมายนะ แต่ อันนี้จะเป็น feel good
อืม
แล้วท้าทายคนดูเลย ไม่ได้เป็นเรื่องที่อื้อฉาวตบกัน มีการไล่ฟาดฟันเมียหลวงเมียน้อย กระท่องกระทืบยิงแทง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น feel good เลยตุ้มโฮมที่ว่านี้ แล้วก็จะเริ่ม on air ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกา
ใช่ค่ะ
โดยบักกิตินี่แหละ และจะพูดภาษาอีสานทั้งรายการเลย
อืม
พูดภาษาอีสาน ผมยังบอกเลยนะอย่าไปดูถูกนะ เพราะอะไรรู้ไหม บางคนบอกโอ๊ยถ้าเป็นผู้ภาษาอีสานคนดูจะเยอะเหรอจะมีคนดูไหมอะไรยังไง โทษ ข้อที่หนึ่ง ใครก็ฟังภาษาอีสานพอได้
ฟังพอรู้เรื่อง
จำหนังที่แต้วณฐพรเล่นไหม
นาคีป่ะคะ
พูดภาษาอีสานเนี่ยโอ้โหทั้งที่ไม่ได้เกิดอีสานเลยนะ
โอ้พูดเก่งมากน้องแต้วเก่งมาก
ข้อต่อมา ใครก็พอฟังได้
ค่ะ
แล้วภาษาอีสานเป็นภาษาที่จริงใจ
อืม
ไม่รู้นะในความรู้สึกผมนะมันลักษณะว่าพูดออกมาแล้วเนี่ยมันตรง ให้ยกตัวอย่างไหม ตัวลองเรียกควายภาษาอีสาน เอิ้งเลยเห็นไหม
ควายภาษาอีสานไม่ได้เรียกควายเหรอคะ
ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> ท่านผู้ชม
ไม่ได้เรียกควายเหรอคะเรียกว่าอะไรคะ
อาจจะหลอกล่อให้ตัวหลงทางซะแล้วไม่ต้องนะ นี่ยกเป็นตัวอย่างเลย
บักควาย <chuckles> ไม่มีใครบอกเลยอ่ะไม่มีใครบอกเลยเหรอคะ
นี่
คุณผู้ชมบอก
บอสยุทธเล่นซะแล้วเขาบอก คือ ข้อต่อมา คนอีสานเนี่ยอยู่ทุกที่
ค่ะ
อยู่ทุกที่
จริงอันนี้จริง
ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนอยู่ทุกที่จริงๆและข้อที่3ที่ผมชอบมากก็คือว่า เป็นลักษณะฟีลกู๊ด
อืม
วัฒนธรรมแบบที่เข้าถึงง่ายๆ
ค่ะ
ตุ้มโฮมนี่ก็คือมารวมตัวกันเฮฮาบันเทิงอ่ะ
คำว่าตุ้มโฮมเนี่ยเหรอคะรวมกัน
แล้วก็มีวัฒนธรรมแบบง่ายๆ
อ่า
ไม่ได้แบบซับซ้อน แล้วก็ของดีอีสานอย่างนี้เป็นต้นเป็นรายการฟีลกู๊ดที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมอ่ะ นี่ ไหน สักคิ้วเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ ตกลงผมพูดอะไรจะไม่สนใจเลยใช่ไหมวันนี้
ท่านผู้ชมเข้า IG ตูนไปก่อนก็ได้นะคะ ตูนปักหมุดไว้
อ้าว <laughs> บอสลุงยุทธ ไหน นี่เธอ
ค่ะ
ร้อนเงินเหรอ
ร้อนเงิน
ฮะ
ร้อนเงิน
ทำไมอ่ะ
ก็ทำร้านไปเยอะค่ะหลายตังค์
ฮะ ร้อนเงิน
ร้อนเงิน
เขามาติดต่อต้องระวังนะตอนนี้
ทำไมคะ
ศิลปินดาราเขากลัวกันหมดแล้ว
อ๋อใช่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 จริงตอนนี้ถ้าไปรับงานพิธีกรหนูยังคุยกับผู้จัดการเลยว่าต้องระวังน่ากลัว
ใช่ไหม เออใช่ไหม
ใช่ไม่หรอกคือบางทีเรา หมายถึงว่า อุ้ยนี่ไงร้านตูนเอาร้านตูนก่อนนี่ค่ะ
ตกลงข่าวยังไม่มาเลย
เทียร่าค่ะร้านเทียร่า Nail Lash Brow อยู่ซอยร่วมฤดีนะคะมีสักคิ้ว
สู่ซอยร่วมฤดี
ใช่ค่ะซอยร่วมฤดี
ร่วมฤดีอยู่ตรงวิทยุใช่ไหม
ก็ง่ายๆก็ลง BTS เพลินจิตเดินเข้าไปประมาณ400เมตรถึงเลยค่ะ
ซ้ายขวา
เดินลงไปใช่ไหมคะซ้ายมือโครงการวูดเบอรี่ค่ะ
เข้าจากปากซอยเข้าไปอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือแต่ว่าจะเห็นร้านอาหารก่อนนะคะเป็นร้านกินเล่นร้านลิตเลอร์เลี้ยวซ้ายเข้าไปร้านตูนจะอยู่ชั้น2ตรงลานจอดรถนะคะ นี่พี่ไก่ก็ไปค่ะท่านผู้ชมรูปกลางพี่ไก่ไปทำเล็บตอนนี้นิ้วสวยมาก <laughs> พี่ไก่ก็ไม่เคยทำเล็บมาก่อนแต่เราไปทำเล็บที่ร้านนะคะก็จะมีแบบสปาเนาะขัดผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ไก่ก็หลังจากทำเสร็จก็คือดูมือตัวเองตลอดเวลาแล้วก็บอกน้องเล็บพี่สวยมากพี่ไม่เคยเล็บสวยเท่านี้มาก่อนแล้วก็ดูตลอดเวลา
พี่ทำได้ไหม
พี่ยุทธไปทำค่ะพี่ยุทธจะรู้สึกว่ามันสวยขึ้น
คือน้องเอาไม้ฟาดพี่เถอะ พอเห็นปุ๊บบอกพี่ยุทธไปทำค่ะ
หมายถึงว่ามันจะรู้สึกด
มันแย่มากใช่ไหม
ี ทุกคนทำจะรู้สึกดีขึ้นหมดค่ะ
ฮะ
มันจะแบบ
อันนี้เขาไปเอาสั่งเครื่องเลเซอร์มานะ
pamper มีเลเซอร์ลบคิ้วด้วยค่ะ
เครื่องลบคิ้วที่ไปสักเดิม
ใช่คือพอมาทำตลาดสักคิ้วใช่ไหมคะจริงๆพี่สาวตูนเนี่ยเป็นช่างสักคิ้วที่ได้รางวัลเยอะ
เขาเป็นศิลปิน
ใช่เป็นศิลปินมาก
เรียนจบอะไรมาพี่สาว
ศิลปากรค่ะ
สวยอย่างนี้ไหม
สวยมากสวยกว่าหนูอีกค่ะ
แล้วจบศิลปากร
จบศิลปากรแล้วก็
ทางด้าน
ด้านเขาเรียกอะไรออกแบบเครื่องประดับอะค่ะ
อ๋อแต่ก็มีความเป็นศิลปะ
มีความศิลปะอยู่แล้ว
แล้วไปสนใจเรื่องการสักคิ้วไปคว้ารางวัลอะไรมา
ใช่ ได้รางวัลหลายอย่างเลยค่ะทั้งในประเทศต่างประเทศคือพอเขาเข้าวงการสักคิ้วใช่ไหมคะครั้งแรกที่ลงประกวดก็คือได้ติด
อืม อืม
top 3 หรือ top 5 เลยครั้งแรกตั้งแต่ลงประกวด
อืม
หลังจากนั้นลงอีกปีหนึ่งที่1เลย
อืม
แล้วเขาสักคิ้วเป็นแบบเป็นลายเส้นธรรมชาติมากเลยค่ะ
อืมอืม
ลองกดดูมีรูปสักคิ้วธรรมชาติ
อ่ะ เอาเดี๋ยวท้ายๆใจเย็นๆอาจจะผู้ชมภาคอื่นน้อยใจ ภาคใต้ก็จริงใจ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบลงใต้มากเลย แล้ว สังเกตดูภาคใต้ผมก็ฟังรู้
แหล่งใต้ได้ไหมคะ
พูดไม่ได้แต่ฟังรู้หมดไม่ต้องถกเถียงกัน ท่านผู้ชมผมจะหมายถึงว่าต่อไปถ้าเกิดสำเร็จตุ้มโฮม ต่อไปก็จะมีรายการภาษาใต้
อืม
แล้วก็มีภาษาเหนือเดี๋ยวหาผู้ประกาศก่อน มันก็จะน่าสนใจใช่ไหม
เออเรามีไหมคะภาษาเหนือ
ต้องหามาสิ
ใช่
ใจเย็นๆอ่ะ รอท่านผู้ชมมาสะสมยอดแล้ว ไหน
คุณผู้ชมบอกให้ พี่ยุทธเก็บค่า tie-in จาก